กันเราจะทำยังไงจะลดต้นทุนเราจะได้จะทำยังไงให้ พืชของเราปลอดสารพิษ เรายังไงจะให้มันเอ่อไม่มีเคมีมาปะปน แล้วพ่อก็อยากฝากให้เกษตรกรรุ่นใหม่ ในพื้นบ้านเนี่ยอยากให้เลิกเคมี หันมาใช้ ชีวภาพหรือใช้วัตถุดิบในหมู่บ้าน ข้าวก็งามลดต้นทุนการผลิต
งานที่ทางสปก.น่านเราได้เข้าไปดำเนินการให้กับราษฎร คือทุกโครงการที่เราเราเข้าไปทำเนี่ย เราก็จะมีวิทยากรนะครับซึ่งเรามีเครือข่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นวิทยากรที่เป็นเกษตรกรที่เราเป็นศูนย์เรียนรู้ของเราหรือเป็นศูนย์ปราชญ์ของกระทรวงเกษตรหรือเป็นวิทยากรจากหน่วยงาน ในในภาคราชการของเราเนี่ยนะครับก็มีการ ฝึกอบรมหรือสอนชาวบ้านนะครับให้รู้จักการเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวไว้ใช้เองเพื่อลดต้นทุน นะครับแล้วก็มีการสอนเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการในนาข้าว นะครับเพื่อจะไม่ให้มีหญ้า แล้วก็การจัดการเกี่ยวกับการลด การใช้สารเคมีนะต่างๆ ซึ่งจะทำให้เกษตรกรสามารถลดต้นทุนนะครับ
ตอนทำเคมีนี่รู้สึกว่ามันก็ดีนะครับ แต่ เราใช้ใช้ยาคุมหญ้าเยอะเกินไปนะครับนาสิบเอ็ดไร่ใช้ประมาณสิบห้าสิบกิโล พ่อก็มาวิเคราะห์เอ๊ะเราทำเอ็นเคมีเนี่ยมันต้นทุนทำไมมันสูงเกิน ไร่หนึ่งตกอยู่ประมาณห้าถึงเจ็ดพันบาท พ่อก็ไปอบรมก็เลยมี ผู้ประสบการณ์ที่เคย เลิกจากเคมีมาแนะนำ ให้พ่อเออทำอย่างนั้นอย่างนี้พ่อก็มาคิดเออมาวิเคราะห์ของตัวเองพอดีมีวัตถุดิบอยู่ ในบ้าน ก็มีแกบมี แกบข้าวแกบอะไรก็เลยมาทำทำเป็นปุ๋ยหมัก แล้วก็มาทดลองในนาตัวเอง
ก็ผลตอบรับก็เกษตรกรก็ให้การยอมรับครับแล้วก็ เดี๋ยวนี้ครับเกี่ยวกับเรื่องงานพัฒนาในเขตปฏิรูปที่ดินเนี่ยเกษตรกรให้การยอมรับมากแล้วก็ เวลาเราไป ไปรับสมัครเพื่อจะเข้าโครงการเนี่ยได้ได้ได้รับการตอบรับอย่างดีครับก็โดยโดยเฉพาะจังหวัดน่านเนี่ย เราจะไม่ค่อยคือชาวบ้านจะไม่ค่อยขาดเวลาเรามีการอบรมต่างๆเพราะว่าชาวบ้านให้การตอบรับดีมากครับ
ลดต้นทุน การผลิต เมื่อก่อนเคยใช้ประมาณ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน ตอนนี้เหลือไม่ ประมาณไม่ถึง สองพัน นะครับ ที่ผมคิดในปี ที่ห้าเจ็ดที่ผ่านไป นะครับที่ผลผลิตห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ตอนนี้นานาข้าว ได้ไร่ละ เจ็ดร้อยหกสิบสี่กิโลกรัม นะครับ แล้วก็มาคิด จาก ต้นทุน ทั้งปลูกทั้งเกี่ยวทั้งนวด ทุกเรื่องจนข้าวมาถึงยุ้งจะตกอยู่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ บาท นะครับคือลดต้นทุนมากๆนะครับ ลดได้เป็น หลายเท่า นะครับที่พ่อทำที่ผ่านมาแล้วที่เป็นผลสำเร็จ นะครับ ที่ลดหนักๆคือเคมีปุ๋ย ลดมากๆตอนนี้เราก็ใช้ ปุ๋ยหมัก แกบและน้ำหมักชีวภาพ
การนำเอาน้ำหมักชีวภาพ แล้วก็พยายามที่จะลดการใช้สารเคมีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการลดต้นทุนการผลิตให้ชาวนาเนี่ยนะครับสามารถจะเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวไว้ใช้เองนะครับ แล้วก็ใช้ปุ๋ยซึ่งไม่ได้เป็นเป็นสารเคมีนะตรงนี้ก็จะเป็นการลดต้นทุนการผลิต แล้วก็จะได้ข้าวที่มีคุณภาพ